เห็นคนยากไร้ ให้เสื้อกางเกง ให้ขวดในเข่ง ให้เขาไปขาย ตะวันส่องแสง แดดแรงยามบ่าย อาจไม่สบาย บ้านร่มให้กัน
อีนะคะเพิ่งเอาเจ้ากรนอนนะคะ ตอนนี้มิเกลก็ตื่นแล้วนะคะ
มันยกมือเหมือนผู้ชัยชนะ
<laughs> อ่าเมื่อกี้มังกรเพิ่งนอนนะคะ คุยกันว่าจะถ่ายคลิปนิดนึง มิเกลตื่น
ผู้ชนะสิบทิศ
ว้าถ้าตื่นนอนของมิเกล
ถ้าตื่นนอนตื่นขึ้นมาก็จะยกมือขึ้น เหมือนเหมือนญี่ปุ่นไหมเหมือนที่ญี่ปุ่นไหมเห็นไหม เอฟ ซี เห็นไหม
เห็น
ไม่นึกออกไหมถ้าตื่นนอนนะถ้าบิดขี้เกียจพอตื่นขึ้นมาก็จะเหมือนที่สะพานที่ญี่ปุ่นนะก็จะมีนักกีฬา
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัยถึงเวลากินนมแล้ว สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะฮะ
เมย์กำลังโซยข้าวนะคะโซยไปสองชั่วโมงแล้วยังไม่หมดชามเลยลูกตื่นตื่น
เมื่อกี้มีของมาส่งนะฮะ เอฟ ซี ก็เลยเอามารีวิวให้ เอฟ ซี ดูในช่วงนี้นะว่าเราสั่งของอะไรมาบ้าง คือมันมีอยู่ว่าบางทีเราดูลูกนะ เอฟ ซี ดูลูก
อืม
บางทีเราอุ้มลูกอยู่ เอากล่อมเขาเนี่ยให้นอน เขาก็นอนอยู่นะฮะเขาก็นอนอยู่ แต่ทีเนี้ยเนี่ยพอพอลงเตียงปุ๊บเขาเหมือนมีเซ็นเซอร์ใช่ไหมเมย์
ใช่
เหมือนมีเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์แบบว่าเฮ้ยเนี่ยมันไม่ใช่อ้อมกอดของพ่อของแม่เนี่ย แล้วเขาก็จะตื่นขึ้นมา
คืออ่ามันอาจจะเรียกว่ามันคงจะเรียกว่าการติดมือนะคะทีนี้ว่าพอลูกเหมือนมีอาการติดมือก็เลยไปหาข้อมูลว่าเอ๊ะทำไมลูกถึงอยากจะให้เราอุ้มเรากอดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปได้ข้อมูลว่าเด็กอ่ะเขาอยู่ในท้องก็คือเขาอยู่ในน้ำคร่ำอุ่นๆแล้วเขาก็ได้ยินเสียงหัวใจแม่อยู่ตลอดเวลาเนาะ
อืม อืม แล้วมีการเคลื่อนไหว
ใช่ทีนี้เราก็เลยว่าเอ๊ะพี่เน่งก็เลยบอกว่า รู้สึกได้ว่าเคยวางลูกแล้วนอนตอนที่ผ้ามันอุ่น
อืม
อืมตอนช่วงที่มันไม่ได้หนาวมากค่ะแต่ช่วงเนี้ยหน้าหนาวเนาะ ผ้ามันก็เย็น
อืม
พี่เหน่งก็เลยคิดว่าควรจะให้ผ้าน่ะอุ่นตอนที่เรากล่อมน้องแล้วเราก็นอน วางนอน
ทำให้ผ้าเย็นก่อนแล้วเราค่อยเอา
ผ้าอุ่น
ผ้าอุ่นก่อนแล้วเราค่อย วางน้องลงอันนี้มันมีคำแนะนำของ คุณพยาบาลท่านหนึ่งท่านบอกว่า
อืม
หนึ่งข้อที่เด็ก ลงเตียงแล้ว
อืม
ไม่นอนเพราะว่าเตียงเย็นกว่าอุณหภูมิ ที่เขาเคยอยู่ที่เขาถูกอุ้มอยู่
อืม
เราก็เลยโอเคมันมีหลายปัจจัยเหลือเกินแต่ปัจจัยเนี้ยผมว่าผมผมพยายามที่จะแก้ดู
คือเมื่อคืนเนี่ยพี่เหน่งก็ใช้วิธีโดยการเอาไดร์เป่าผมนะคะมาเป่าผ้าห่ม
อืมอืม
ทีเนี้ยมันก็ได้ผลนะคือ เจ้ากรนะคะก็คือเขาก็วางแล้วเขาก็นอน เขาก็ยอมนอน เพราะว่าพี่เหน่งอะเป่าให้ผ้าอุ่น
ไม่รู้ว่า มันเกี่ยวกันหรือเปล่า <laughs> ผมเอาไดร์เป่าผมเนี่ยเป่าผ้าห่มแบบให้อุ่นๆใน เอฟ ซี อุ่น
ไปดูไม่เกี่ยว
อุ่นจนร้อนนะฮะ นิดนึงเพราะว่าช่วงเวลาที่เดินไปเนี่ยมันก็จะ เย็นขึ้น แล้วทีนี้เนี่ยก็เอาไปวางบนบนเตียงพอวางบนเตียงเสร็จก็ วางน้องลงบนบนเตียงก็เหมือนจะนิ่งขึ้นนะฮะ เหมือนความคิดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะถูก แต่ว่า ก็ได้สั่งอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะ เอฟ ซี ชิ้นหนึ่งมา เมย์บอกว่ามันน่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ ในการทำให้เตียงอุ่นก็คืออุปกรณ์ชิ้นนี้นะ เอฟ ซี ผ้าห่มไฟฟ้า เอฟ ซี เพิ่งตกใจนะว่าเราจะเสียบปลั๊กแล้วก็ ให้น้องนอนไประหว่างที่มีปลั๊กอยู่นะฮะ แต่เราจะจะใช้วิธีการก็คือ อาจจะมีผ้าห่ม ปกคลุม คลุมกับผ้านี่อยู่ นะฮะพอพอมันอุ่นๆปุ๊บร้อนๆนิดนึงเนี่ยผมก็ถอดปลั๊กออก ถอดปลั๊กออกแล้วก็เอานี่ไปวางบนเตียง ไปวางบนเตียงแล้วก็ให้น้องลองนอนดูเดี๋ยวจะลองดูเย็นนี้นะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะลองดูเย็นนี้
ค่ะก็คือไม่ไม่ได้เสียบปลั๊กทิ้งไว้นะคะแต่คือเตรียมเหมือนกับว่าเซตเตียงให้อุ่น
อ่า
ก่อนแล้วค่อยวางน้องลง
สาเหตุที่ที่ผม ตัดสินใจแบบนี้เพราะว่าคุณพยาบาลท่านนั้นนะบอกว่า บางทีนะลองลองเขาเรียกว่าเตรียมเตียงไว้หน่อยก็คือคุณพ่อคุณแม่ลอง
เซตเตียง
ลองไปนอนลองไปนั่งดูให้มันอุ่นๆก่อน เพราะว่าผ้าห่มเนี่ยมันจะเย็น
อืม
ก็เลยคิดว่าโอ้โหถ้าถ้าให้ไปนั่งไปนอนรอเนี่ยมันมันไม่น่าจะสะดวกเท่าไหร่ถ้าไดร์เป่าผมมันก็จะดัง ก็เลยคิดว่าแบบเนี้ยน่าจะสะดวก
ก็คืออันเนี้ยมีเคยให้คุณหมอที่เป็นคุณหมออ่ากายภาพนะคะมากระตุ้นน้ำนมเนาะ คุณหมอก็ใช้แผ่นเนี้ยแหละในการที่เอาไว้ตรงหน้าอกเราให้เหมือนกับว่ากระตุ้นก่อนปั๊มนมอะให้แบบว่าอุ่นๆก็ใช้ได้สองอย่างเนี่ยหนูก็จะเอามาใช้ด้วย
เออ ถึงใช่ถึงแม้ว่า ลูกเอ่อเราไม่ได้ใช้ใช้แบบว่า ไม่ประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหาเนาะแต่เมย์เขาก็มาคุมท้องได้ตรงช่วงท้องนะฮะ อู้แต่ว่าของเขาก็ มีอุปกรณ์ให้หลายอย่างนะฮะมี
สามร้อยกว่าบาท
อะเท่าไหร่นะ
สามร้อยกว่าบาท
สามร้อยกว่าบาทมีรีโมทให้ด้วย เอฟ ซี รีโมทเป็นลักษณะ ตั้งเวลาได้เนี่ยฮะ ตั้งเวลาได้ เอ่อตั้งอุณหภูมิได้ อุณหภูมิมีตั้งแต่ระดับหนึ่งถึงสิบโอ้สุดยอดมากเลย แล้วก็ เวลาตั้งได้ตั้งแต่สี่สิบห้านาที ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาที ดับอัตโนมัติแล้วมีเสียบมีปลั๊กแถมมาให้ด้วย เดี๋ยวนี้โลกออนไลน์มันน่ากลัวมากขายของออนไลน์เนี่ย ของชิ้นแบบเนี้ย ถ้าอยู่ในร้านแถวบ้านเราเนี่ยโอ้โหผมว่าน่าจะบวกราคาไป
คือแค่ของเล่นนะเขาก็บวกราคาไปเยอะอยู่นะที่พี่ไปซื้อ
ห้าหกร้อย
ระหว่างที่เราพูดเราก็มอนิเตอร์น้องกรไปด้วยนะ
นะ ใช่ใช่นี่ วันนี้ให้ให้กรเนี่ยลองฝึกนอนคว่ำนะ เอฟ ซี นะฮะก็ให้น้องกรเนี่ยเขาเอ่อลองนอนนอนคว่ำดู
ไม่ไม่ใช่ลองหรอกคือตอนที่ไปโรงพยาบาลนะคะ
อืม
พพยาบาลน่ะคือนัดเพื่อที่จะไปเช็คพัฒนาการของน้องนะคะก็มีข้อนึงพยาบาลถามว่า น้องน่ะคว่ำหน้า แล้วสามารถยกคอจากขวาไปซ้ายเองได้หรือยัง
อืม
เมย์ก็ บอกว่ายังไม่ได้ทำเลยค่ะ ด้วยความที่เมย์กับพี่เน่งยังไม่เคยมีลูกเนาะการจับลูกนอนคว่ำเนี่ยมัน ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะ ลูกจะอันตรายหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็ อ่า ขอยกหัวขอยกหัว
กำลังยกยกหัว
ก็ก็คือต้องฝึกเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่น้องเขาต้องทำเนาะเพื่อพัฒนาการในเรื่องของคอแข็งยกคอ อืม
รู้สึกว่าผมจับน้องนอนคว่ำมา สองสามวันเนี่ยวันนี้ นอนง่ายขึ้น นะฮะวันแรกก็จะมีอาการต่อต้านหน่อย
ต่อต้านบอกว่า
ไม่เอาเลย
คือไม่เอาเลยอืมไม่เอา
ไม่เอาเลยแล้วก็ไม่ไม่ทำไม่นี่งอแงงอแงงอแงนานมากก็ก็พอโอเค สักประมาณช่วงระยะหนึ่งแล้วก็หยุด พอมาวันที่สองนี่คือทำแต่นานอยู่ ผมก็ตบตบตบก้นตบไปเรื่อยตบไปเรื่อยตบไปเรื่อยก็รู้สึกว่าน้องเขาอยู่ในพื้นที่ที่มันปลอดภัยเราไม่ต้องกลัว แล้วก็
ปกติก็จะฝึกกับที่นอนตัวนี้นะคะที่เห็นในวิดีโอเนี่ยแหละเป็นที่นอนยางพารา
มาวันนี้ง่ายขึ้นไม่เกินห้านาที
อืม
ไม่เกินห้านาที
อืม พอดีว่าวันนี้เนี่ยนั่งคุยกันเรื่อง
เออ
เกี่ยวกับเอ่อเวลาที่ลูกเขาตื่นเนาะกรกับเกลตื่นเนี่ย อ่ามันมีข้อมูลมาว่ามันจะมีคำว่า wake window คือประมาณว่าหลังจากที่เด็กตื่นในแต่ละช่วงวัยอ่ะเขาไม่ควรจะตื่นนานเกินชั่วโมงชั่วโมงครึ่งหรือว่าสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงนะแล้วแต่ช่วงวัยนะคะซึ่งกรกับเกลอ่ะเขาอยู่ประมาณสองเดือนซึ่งมันจะเป็นในช่วงของว่าไม่ควรจะเกินหกสิบถึงเก้าสิบนาที
อือฮึ อืม
คือตื่นมาปุ๊บภายในเก้าสิบนาทีต้องเอานอนนะเพราะว่าถ้าเกินเก้าสิบนาทีอาจจะนอนยากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
หรือว่ามัน เป็นเรื่องอย่างอื่นด้วยอันนี้เมย์ก็ยังไม่ได้ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ก็เลยก็เลยลองทำดู
แต่ ก็คือตอนเนี้ย
อืม
เราเราใส่ใจเรื่องตารางการนอนของน้องมากซึ่งสองเดือนที่แล้วเนี่ยเราเราจะปล่อย ปล่อยแบบว่าตื่นขึ้นมาค่อย
กิน
ค่อยกินอะไรอย่างเงี้ย
ง่วงก็นอนใช่
ง่วงก็นอน แต่ว่า
เดี๋ยวนี้คือโตขึ้น
เดี๋ยวนี้ เราต้องฝึกเขาให้มันมีช่วงเวลาที่มันเอ่อ
อืม
ค่อนข้างที่จะตรงเพราะว่าเราทำหลายอย่าง
แล้วก็เป็นลูกสองคนด้วย
ใช่
ค่ะ อืม
เราจะได้เซตเวลาได้ถูกว่าเวลาช่วงเนี้ยเออเราจะได้ทำตรงนี้เวลาช่วงนี้เราจะได้มีเวลาว่างทำตรงนี้
เพราะว่าสังเกตได้ว่าน้องโตขึ้นเนี่ยระยะเวลาการตื่นคือไม่ว่าจะนอนนานขึ้น ก็ตื่นนานขึ้นเหมือนกัน
อืม
ถ้าเราไม่ได้เอาเขานอนนะคะพอเขาเขาเขาตื่นนานเนี่ย เขาก็จะหลับยากมากเลยถ้าเขาแบบอยู่นานๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยฝึกตามที่เขาแนะนำดู อืม
ก็ได้ผลยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังนะแต่ว่า สเต็ปตอนเนี้ยหลังจากสองเดือนเนี่ยเราเริ่มใส่ใจในเรื่องตารางการนอนของน้องเขามากขึ้นว่า
อืม
นอนช่วงไหนตื่นช่วงไหนอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ก็ค่อยๆปรับไม่ได้แบบว่าเคร่งแบบทีเดียวเราค่อยๆปรับตอนนี้ อย่างเรื่องติดมือเนี่ยมันก็ดีขึ้น รู้สึกว่า สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยน้องเขาเริ่ม นอนบนเตียงเล่นกับ อ่าเล่นกับตัวเองเนาะ
ก็จะมี
ดูการ์ตูนไปเองได้อะไรเงี้ยโดยที่เราไม่ต้องอุ้ม
เกล ใช่เกลเขาก็ เหมือนจะเริ่มเปลี่ยนไปแล้วคือสามารถเล่นกับตัวเองได้
อืม
แล้วก็อยู่แล้วก็นอนได้โดยที่แบบว่าพี่เหน่งกับเมย์ไม่ต้องไม่ต้องอุ้มเลย
น้อย
น้อยน้อยมาก
เริ่มเริ่มแล้วนะฮะจนกว่าที่แบบว่าเราอ่ะจะเล่นกับเขาถ้าเราไม่เล่นเราปล่อยเขานอน
อืม
แต่ตอนที่ให้เขานอนเนี่ยมันต้องมีอะไรดึงดูดเขาด้วยนะไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขานอนแบบว่าเฉยๆเขาเขาก็ไม่อยู่แต่ถ้าเราปล่อยเขาแล้วมีโมบายปล่อยเขาแล้วมีวิวแล้วก็ปล่อยเขาแล้วมีเพลงอะไรให้เขาฟังเนี่ยเขาก็อยู่ได้
อยู่เฉยๆมีภาพ
มีภาพ
มุ้งก็มีกระต่ายก็นอนคุยกับกระต่ายทะเลาะกับกระต่ายบ้างประมาณนี้
มีทะเลาะ ตกใจมากเลยวันนั้นทะเลาะกับกระต่ายทะเลาะแบบนานมาก
แต่ทีนี้ว่ากรเนี่ยแต่ก่อนเขาก็ไม่ติดมือนะคะ มาช่วงหลังๆเนี่ยช่วงประมาณฉีดวัคซีนนะเหมือนเขาเริ่มโตขึ้นเขาเริ่มเหมือน เขาอยากเห็นนู่นเห็นนี่มากขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะเขาก็เลยแบบว่าเหมือนเขาอยากจะเขาเริ่มไม่นอน
เออ อยากจะรู้เนาะ เห็นอยากจะอะไรอย่างเงี้ย
เขาเริ่มอยากจะแบบว่าเล่นนานนะคะก็เลยคิดว่าเคยให้เขาเล่นนานแล้วเขาหลับยากมาก ก็เลยต้องมาฝึกกันใหม่
อืม
ว่าเขาต้องนอนตรงเวลานะตามวัยของเขาที่แบบตื่นมาแล้วควรไม่ควรจะตื่นเกินเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ก็ผ่านมาสองเดือน นะฮะ เอฟ ซี ตอนนี้ก็คือ รู้สึกว่าเริ่ม เข้าที่เข้าทางแล้วแหละ เข้าที่เข้าทางตารางการนอนอะไรพวกเนี้ย
อืม
เราเริ่มที่จะ โฟกัสถูกจุดแล้ว
เหรอค่ะ
โอเคนะฮะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็ติดตามพัฒนาการของน้องแฝดของเรา
ในวัยสองเดือน
อืม ประมาณนี้ครับผม เอฟ ซี สวัสดีตอนบ่ายจ้า มิเกล เพิ่งนอนอ่าเขาเรียกว่าแนป ตอนช่วงเที่ยงๆนะฮะแล้วก็เพิ่งตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาก็อารมณ์ดีเชียว สวัสดีครับมิเกลเป็นไงบ้างตื่นมาหืม หืมสวัสดีครับโอ้โหยกมือชัยโยเลยโหฮิวเลยทีนี้ อ่า เอา <laughs> กินเต้าบ่เอาเต้าพ่อบ่ ฟังป๋องแปงหรือยังเนี่ยเมื่อกี้มิเกลป๋องแปงป๋องแปง ป๋องแปงน่ารัก อืม อืม ป๋องแปงป๋องแปงนี่ นี่นี่นี่ เป็นไงบ้างครับ สวัสดีครับ มิเกล หลับสบายไหมลูกเมื่อกี้ หลับสบายไหม สบาย โอ้สบายดี โอ้โอ้เหรอฝันเรื่องอะไรล่ะลูก ฝันเรื่องอะไรครับ หืม ไม่บอกฝันเห็นหนุ่มๆเหรอ อืม อืม อ่าเมื่อวานพ่อ สอนพูดอะไรพ่อ อืมพ่อ เออพ่อ พ่อคะ พ่อคะ เงียบเลย
พยายาม
พยายามอยู่พยายามอ้าปากอยู่ พ่อคะ พ่อคะ แม่คะ แม่คะ อ่ะดูปากดูปากพ่อ พ่อคะ พ่อคะ พ่อคะ
ปากกว้างมากเลย
แม่คะ แม่คะ คะ หิวค่ะ หิวค่ะ ค่ะ เอาคำเดียวนะ ป่าปา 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 โอ้ยอาปากสะกว้างเลย อาปากกว้างออกเสียงกับคนอื่นนี่เหม็นปากนะลูก ฮะ
เข้าปาก
ป่าป่าปา ป่าปา เอ้ย อาจจะพูดหรือจะหิวนมกันเนี่ย <laughs> อืมเพิ่งตื่นเนี่ย เพิ่งตื่นใน เอฟ ซี ก็ เขาอ่ะมองปากมองปาก มองปากไหมป่าป๊า กดปุ่มยิ้มหวานหน่อย อุ้ยมอง พ่อไม่มีนมลูก กดปุ่มยิ้มหวาน ยักคิ้วเลยเอ้ยอะไรอ่ะ ครับ นม กินนม นมเหรอ นมไหม มัมมัม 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 เอ้ย จุ๊บ เอ ป่าป้า ป่าป้า เนี่ยปากปาก พ่อคะ พ่อคะ <laughs> เหม็นกระเทียมไหม พ่อคะ อืม อืมน่าน่าจะเบ่งตดแล้วนะเนี่ย กำลังเบ่งอยู่เบ่งเบ่งฉี่เบ่งอะไรอยู่ เนาะ ยิ้มหวาน ยิ้มเชง สั่งได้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 เอาอีกรอบไหม ยิ้มหวาน เขี้ยว อืมยิ้มหวานยิ้มหวาน แค่นี้ละครับ